ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมหนานเตนะครับจากรายการหนานเตอินดี้นะครับ วันนี้เราจะพาพ่อแม่พี่น้องมาซ้อเห็ดกันครับใน EP ที่ 7 แล้วนะครับวันนี้เราไม่ได้อัพโหลดคลิปมาเมินแล้วตอนนี้ พร้อมแล้วครับวันนี้จะพามาซ้อเห็ดนะครับไปเอาซ้อเห็ดกัน นี่ครับผม มาแล้วครับเจอแล้วครับนี่เห็ดไข่เหลืองครับหรือว่าเห็ดละโงกนะครับ ดูครับโอ้โหดูดอกสิครับ นี่ผมดอก วันนี้ครับเมนูนี้เราจะได้กินนะครับแกงเห็ดไข่เหลือง เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยครับผม มาเลย นี่ครับ นี่ มา นี่ครับโอ้โหต้องใช้มีดแตงนะครับเนี่ย เพราะว่ามันเป็นป่าบะหินเนาะ ได้อัพโหลดคลิปมาเมินแล้วนะครับ วันนี้ จะทำการอัพโหลดคลิปกัน ในวันที่28เดือนมิถุนายนปี65นะครับ เดี๋ยวไปสอนที่อื่นกันต่อครับผมไป โอเคครับผม วันนี้เราเจอเห็ดละนี่โอเคนี่เห็ดเหลือง โอ้โหนี่ เห็ดลมครับจีเห็ดลมเห็ดเหลือง ดูแถวนี้มีก่อน นี่ครับเห็ดเหลืองเดี๋ยว โอเคแต่งเลยครับผม กำกล้องคนเดียว แต่งคนเดียวครับนี่ นี่ครับผม วันนี้ค่อนข้างจะหายากหน่อย เพราะว่า ฝนละมันไปแล้วครับทิ้งช่วงไปแล้ว นี่จีลมครับผม โอเค ไปเดี๋ยวมาซอกไม้กันต่อ โอเคครับมาซอกกันต่อเลย ไปเรื่อยเลยครับตอนนี้แถวนี้นี่ค่อนข้างจะปลูกหน่อยนะครับโอ้โหต้นไม้ใหญ่หน่อยนะครับ โอเคครับโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วอันนี้นะครับเนี่ย โอ้ ยจีเห็ด นี่อันนี้อย่างไรไมโครโฟนมันยังเต้นยังว่าจีเนี่ย โอ้ จีจะเต้นยังว่านะครับนี่จีเห็ดไข่ห่าน นี่ ออกก่อน ปุ๊บ นี่ จีเห็ดไข่ห่านครับโอ้โห ดูครับนี่ มันจะขี้จูนะครับดูจียาวๆ เกือบเต้ามือเลยครับโอ้โห ไป นี่ครับได้แล้ว2จีไปกันต่อเลยครับผม โอเคครับผมวันนี้ เราก็ได้เห็ดมาพอประมาณนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องไป ทำการล้างกันแล้วเนาะไป เดี๋ยวพอกันว่าเห็ดได้ประมาณไหน นี่ครับเห็ด ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวทำการ ล้างเอาพริกบ้านกันครับไปโอเค มาแล้วครับตอนนี้ หลังจากที่เก็บมาได้เดี๋ยวเราจะเอาล้างก่อนครับผม นี่เลย ปัดตีนมันออกตัว ปัดขี้ดินออกตัวครับ มาแช่น้ำไว้ เดี๋ยวให้ทำการล้างครับผม แยก นี่เป็นใบออก ไว้ตัวนอกก่อนครับ นี่ วันนี้เมนูวันนี้ เห็ดนึ่งหรือว่าเห็ดส้มนะครับ เดี๋ยวให้มันทำจะดูครับว่ามันจะทำอย่างไรเห็ดส้ม โอเคแยกตรงนี้แล้ว จีมันห่อแช่น้ำมาก่อนครับเดี๋ยวล้าง ครับผมเสร็จแล้วเอาล้างเสร็จแล้วตอนนี้ ไปนึ่งนะครับบางส่วนเขาอยากเอาไปขายนี่ครับ เพราะว่ามันหนักไปหน่อย นึ่งแต่ผมนั่งแสดงครับเอาไปกินไปได้ นี่ครับ ส่วนเห็ดบาน เดี๋ยวนึ่งตัวครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำพิธีกันนึ่งเลย เอาแล้วครับตอนนี้นึ่งเสร็จแล้ว ก็มาทำ เครื่องหมักเลยนะครับเพื่อจะทำเห็ดส้ม หอมเตรียมครับใส่ไปก่อนเลยนี่ ตามครับตามมันเหลืองแล้วเลย นี่ครับเอานึ่งเห็ดมาแล้วนี่ ประมาณนี้ครับนึ่งเห็ด สีสันใช้ได้ครับ แต่รสชาติเดี๋ยวต้องรอลุ้นหนึ่งคำ นี่มืดไปหน่อยเลย ตามมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ลงไปเลย ตามนะครับนี่ เกลือนะครับแล้วก็ผงชูรสหน่อยหนึ่งผงชูรสนี่มีละเดี๋ยวซื้อมาเติมใหม่ นี่ครับ ตำเสร็จแล้ว นี่เลยตักขึ้นมาเลยครับ นี่ใส่ตีเห็ดไปเลยหมักไปเลยนะครับ แล้วก็ นี่เกลือหน่อยนึงโรยเข้าไป นี่ ตามด้วยนี่ครับผงปรุงรส ประมาณหนึ่งครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลย คนเข้าไป นี่ครับ คนเข้าไปเลย พอเสร็จ เอาทิ้งไว้ประมาณคืนหรือว่า 2 คืนครับ แล้วแต่คนจะชอบ ถ้าต้องการมันส้มหน่อยก็ 2 คืน 3 คืนนะครับ ประมาณนี้ก็กินได้เลยนะครับ นี่ครับผม หน้าตาประมาณนี้เลย นี่ครับ รสชาติใช้ได้เลยครับ ถ้าเอากับพริกดำหน่อยนี่ อร่อยจังเลยครับ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับนี่ ประมาณนี้ก็กินได้แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเนาะ ว่ารสชาติประมาณไหน น่าจะได้อยู่ รสชาตินี้ก็ใช้ได้เลยครับ ทิ้งไว้สักคืน ใครที่มักส้มก็ประมาณ 2 คืนครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ คงต้องพอกันนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม